ละหมาดกอเอฟ ให้กับมัยัดระยะทางมีไหม เช่นว่าผมอยู่เมืองกัวก็เสียแต่น้องทง
ครับ
ยุงจังเสียนี่
ครับ
ผมละหมาดกอเอฟ ได้ไหมมันมีระยะไหมมีเวลาของมันไหมเชิญบอกครับผม
ครับ ครับอัลฮัมดุลิลละห์ ในเรื่องละหมาดกออิบพี่น้องนะ
ครับ
คลิปเต็มๆบางใช่ผมเคยพูดไปแล้วว่าละหมาดกออิบนี่
อืมครับ
เอาที่ว่าอนุญาตหรือไม่หรือไม่อนุญาต
ครับ
อุลามะในเซมัซฮับนี้ชาฟีอีฮัมบาลีถือว่าอนุญาต ฮานาฟีมาลิกีไม่อนุญาต นะกีฬาบนระดับมัซฮับนะเนาะ
อืม ครับ
นะฮานาฟีและมาลิกีเป็นของถือว่าไม่อนุญาตให้ละหมาดกออิบ
อืมครับ
เนี่ยด้วยนี้นะของวาบีเขามักจะถือลักษณะเช่นนี้
ใช่ครับ
แต่ของชาฟีอีอะไรกะ มัซฮับ ฮัมบาลีพี่น้องถือว่าอนุญาตแต่ตรงนั้นผมไม่พูดประเด็นนั้นไม่ใช่ พี่น้องไปติดตามในคลิปได้ยาว
ครับผม
แต่ที่บางใช่ถามต้องการที่โจว่า
ระยะ
ระยะมันประมาณไหนที่ละหมาดกออิบได้
ครับเหมือนกับละหมาดเดินทางไหม
เหมือนกับละหมาดเดินทางมา
ครับ
พี่น้องครับในทัศนะของอิหมัมรอมลีนี่บางใช่
ครับ
ยึดถือว่าซอละหมาดกออิบ ให้กับมายัต เนาะให้กับมายัตที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเรานี่ อ๋อตีในหมู่บ้านเดียวกันบางใช่แต่เรา ละหมาดกออิบ เขาพาละหมาดที่มัสยิดเราไม่ไปมัสยิดมังกัวนั้น
ครับครับเราแม่งแต่บ้าน
บางใช่ละหมาดกออิบที่บ้าน
อืมรวม
แต่มีเงื่อนไขอิหมัมรอมลีว่ามีเงื่อนไขว่า
อ่า
เราไปไม่ได้เรามีอุโซย เช่นเจ็บไข้ได้ป่วย
เช่น โควิด
โควิดนะตกข้างคุก
<laughs> ก็ ตัวข้างอ๋อใช่ครับ
แล้วแต่ นะไอ้นี่อิหมัมรอมลีอนุญาต
ครับ
แต่เชคอินุฮายาตบอกว่าไม่อนุญาตนะถ้าตราบใดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในบาลัดอยู่ในเมืองเดียวกัน
อืม ครับ อืมครับผม
นะเนี่ย พี่น้องลองฟังเล่เนาะในอิบารัตจากอีอานะตุตอลิบีเล่มที่2หน้าที่132นี่มาจาก133 นี้
ครับครับ
กอลูฮูยาซัตอายุศอลาตุกอลูฮูฮีนะอิดินไอฮีนะอิตะอัซรลฮุดูรุละฮา เมื่อมีโอโซยไม่สามารถจะไปละหมาดมายัดได้นะ
ครับ
ละหมาดก็อิบได้มีโอโซย อาลันเอายาฮีนี่ก็คือไออินดัรรอมลีตามศาสนาอิหมัมรอมลีได้แต่มีโอโซย
ครับ
วะฟิตตุฟะคีลาฟูฮู แต่ของอินุฮายะนี่ขัดแย้งกับรอมลี
ครับ
วะอิบารอตุฮาสำนวนของตุฟะบอกว่าฟะลายุศอลลีอะลัยฮิไม่อนุญาตให้ละหมาด กออิบให้แก่มายัด
ครับ
วะอิงกาบูรัตถึงแม้ว่า เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ก็ตามบางใช่ ทับใดที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกันครับผม
ถึงแม้จะใหญ่สักที่ก็ตาม นี่ก็ถือว่า ไม่อนุญาต ถือว่าไม่อนุญาตว่าอาซารอบีนะวีมารอเดนเอาฮับเซนถึงแม้คนนั้นมีอุโซยนะมีความจำเป็น
ครับ
นะไปไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยหรือทุกครั้ง สักที่ก็ตามนะตามศาสนาของ เชคอิบนุฮายา
อิบนุฮะญัร
นะเพราะฉะนั้น เชคอิบนุฮายาถือว่าถ้าอยู่ใน
กำปงเดียวกัน
กำปงเดียวกันนี่
ครับ
ถือว่าไม่อนุญาตนะที่จะ ละหมาดวออิบให้ นี่คือ ระยะทาง แต่ เดี๋ยวให้พี่น้องเลยสำนวน อิบารัตสักนิดหนึ่งเลย ในคำพูด ในคำพูดหนึ่งกิตาบอียนะเลยเนาะ วะตาเซียฮุสซอลาตุอาลามัยยิเตนกออิเบนอัมบาลาเดนซอ ละหมาดให้แก่มัยัตซึ่งเป็นละหมาดกอเอฟ
ครับ
กอเอฟอัมบาลาเดนนะมัยัตนี่อยู่ไกลไปจากบาลัดเมืองของเรา
ครับ
นะก็คือบิอายากูนันมัยยิตูบิมาฮัลเลนบาอีเดนอานินบาลัดก็คือมัยัตอยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลไปจากบาลัดเมืองของเรา ไกลขนาดไหนบิไฮซูลายุงซีบูฮูอิไลฮาอุรฟัน
ครับ
คิดแล้วว่าเขาไม่บังโซนิสบอมัยัตไปสู่เมืองนั้นเลย อักซัมมิงกอลิซารกาชียีที่บอกว่าอินนาคอริยสูตอันกอรีบามินฮูนั้นกาดาคีลิฮี นะคนที่ นะ อยู่นอกกำแพง ที่อยู่ไกลนี่ นะก็เหมือนกับคนที่อยู่ในเมืองเหมือนกัน ก็น่าจะกีตับนะอีนะ พี่น้องไปเลยเพิ่มเติมได้ แต่ว่าตรงนี้นี่บางชายผมก็ติดใจนิดนึงพี่น้อง ติดใจนิดนึงพี่น้องว่า ทรัพย์ที่ฟุกฮะชายนี่บางชายก็คือบาลัด
ครับ อืม
คือคิดบาลัด
คิด
คิดบาลัดนี่ก็คือบาลัดนี่คำว่าบาลัดนี่เมืองนี่มันต้องระดับ มี สถานีตำรวจมีอำเภอคือเล่นไงว่าระดับอำเภอเนี่ยเป็นเมือง เมืองนึง
อืม
แต่นี่ที่บางชายถามนี่คือระดับกำปง ระดับกำปง แต่ถ้าหากว่าตามอิหมัม รอมลีนี่
รวมลีครับ
ถ้ามีอูโซยมีความจำเป็น
สามารถ
สามารถกระทำได้
ได้
แต่ถ้าไม่ความจำเป็นอะไรนี่ ถ้าอยู่ในบาลัดเดียวกันในเมืองเดียวกันนี่ก็ถือว่าทำไม่ได้
ได้
อินชาอัลลอฮ์ตรงนี้ก็ เนาะ ตั้งงบก่อน
แล้วจ่าย
เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไป
ความ ทับไป
พี่น้องกับสัปดาห์ถัดไป เดี๋ยวผมต้องขอเวลาพี่น้องไป เจาะรายละเอียดนิดนึงว่า ในบาลัด
อืม
ซับหนังสือใช้คำว่าบาลัด
มันกว้างขนาดไหน
คำว่าเมืองนี่ กว้างเดิมที่ซับบาลัดนี่มันคือเป็นเมือง
ครับ เป็นเมืองอ่ะเป็นเมืองคือมีครอบ
มีครบ
โรงพยาบาล ในตำรวจแล้วก็อำเภอคือก็
อำเภอ เนี่ยมันเป็นบาลัด
จ่าย
แต่ที่ผมใช้ถามต้องการกอรยะดิ
ระยะทาง
กอรยะคือกำปงนี่กำปง
คือกำปงนะกับเหมือนว่า กำปงนี่คนนี้อยู่ในอำเภอเดียวกันแต่ว่าคนละหมู่บ้าน
เมืองกัวกับน้องทง ใช่ ใช่
คนละกำปงกัน
เนี่ยอิลามัดก็ได้ไหมแต่ถ้ามีอูซุยนั้น
อ่า ได้ อันนั้นก็คือว่าไม่ปัญญา
ไม่มีปัญหาตามรมลี
เช็คโรงเรียนมันแรงไว้แล้ว
ใช่
บอกไว้แล้วกล่าวไว้แล้วว่าได้
ใช่ แต่หน่วยญาติไม่ยอมเพราะอินชาอัลลอฮ์รบตัดไปตั้งงพี่น้องก่อนนะตั้งงไปก่อนว่า
ไม่ยอม ได้ ครับ
คำว่ากอรยะนี้ คิดเหมือนกับบาลัดหรือไม่
ใช่นะ